เบิกนะหน้าแรก นะถ้าเป็นปาราแท้ๆนะครับนะ <laughs> ความสูงนะ ถ้าตามมาตรฐานเวลาเบิกนะเราก็ ลากมาก่อนเลยครับนะทำการเอียงสักนิดนึงนะครับก็อย่าลืมนะครับ ต้องมาร์กเส้นหลังด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเปเรนี้ครับงานประจำคนทำสวนเดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาเบิกหน้ายางเบิกซ่อมครับเบิกซ่อมนี่ต้นนี้บอกเลยยางพาราแตรแตร ใช่แล้วครับนะ เข้ามาเบิกหน้ายางนะครับ ยางที่ครั้งก่อนเบิกไว้ไม่หมดนะเนื่องจากต้นมันเล็ก <laughs> ทีนี้ก็รอมาเป็นปีนะครับทีนี้ก็เบิกได้แล้วครับนะ ผมเนี่ยปลูกยางพารานะครับ <laughs> หลายคนบอกเอา ก็ยางมันพาราทั้งนั้นนะครับ คือ ถูกครับในความหมายของผมเนี่ยคำว่ายางพารา ถ้าเป็นคนสมัยก่อนแต่บ้านผมเนี่ย เขาจะเปรียบเทียบไว้ว่า ยางที่มันงอกขึ้นมาจากเมล็ดมันนะ คือยางพารานะครับ แล้วก็ยางที่เราไปนำ ที่เราไปซื้อมานะ เขาเรียกยางติดตาหรือว่ายางปันนะครับนะแถวบ้านผมก็เรียกกันอย่างนั้น เพราะฉะนั้นยางที่มันงอกขึ้นเองในสวนยางเนี่ยเขาจะเรียกว่ายางพารานะครับพาราพื้นบ้านนะเพราะฉะนั้นผมมีอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวไปเบิกกันดูครับว่าเป็นเช่นไรไปแล้วครับ และนี่ก็คือยางพารานะครับ ปลาของแท้นะครับ เป็นยางพาราแท้ๆครับนะ ที่ไม่ได้ติดตาอะไรนะครับ มาเบิกไว้ก่อนครับ มาร์กหน้าไว้ เดี๋ยวจะทำการกรีดนะครับ แล้วมาดูครับว่า ยางพาราเนี่ย มันจะออก หรือว่าจะยังไงนะครับ นะครับสมัยก่อนแต่บ้านผมเนี่ย เขาก็ยางแบบนี้ครับ ปาราของแท้ครับ ปลูกจากลูกยางครับ ที่ผมนำมา ปลูกเอาไว้นะเนื่องจากว่ายางที่ นำมาปลูกจริงๆมันตายไปนะบริเวณนี้ ก็เลยจัดยางพาราไว้เลยนะครับ <laughs> มามักหน้าไว้ครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นปาราแท้ๆนะครับนะ <laughs> ก็คือ ยางที่มันงอกขึ้นเองนะครับจาก ลูกเมล็ดมันนะครับ นี่ดูผิวมันครับผิวมันก็กรุกกระอย่างเนี้ย นี่ แล้วก็เนื้อสัมผัสนะตอนกรีดเนี่ยมันจะนิ่มมากครับนะ ยางพารานี่นิ่มไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ดูนะน้ำยางเนี่ยมันจะข้นนะครับ แต่มันไม่ค่อยออกหรอกนะ สมัยก่อนบ้านผมเนี่ยก็จะปลูก ไอ้เจ้ายางพวกนี้ครับ สมัยนู่นนะครับนะ 30-40 ปีที่แล้วผมเด็กๆนะครับนะ <laughs> นี่ ปลาร้าของแท้นะครับ ก็ มาเบิก หน้าเพิ่มเติมของยางแปลงนี้ด้วยครับ ยางแปลงนี้ของผมนะครับ ถ้าพี่น้อง ที่เป็น FC ติดตามกันมานะครับก็จะรู้ว่าผมเนี่ยปลูก3ยี่ห้อยางนะครับ ทางฝั่งโน้นก็251ตัดมาก็600บริเวณกลางๆเนี่ยก็เป็น3,100นะครับ ฝั่งโน้นก็เป็น600อีกแล้วก็ ทิศตะวันออกสุดโน้นก็ เป็น251นะครับ กละกันครับกละกัน เข้ามานะครับเพื่อทำการวัด ต้นยางดูครับ ต้นยางที่ เคย ตอนแรกเบิกไม่ได้นะต้นมันเล็กอยู่ ทีนี้เว้นมาดูสิปีนี้เป็นไง แต่ในระดับนี้ได้นะประมาณนี้ได้ นะเชือกนี้50เซนติเมตรครับ ทีนี้นะฮะ แต่ต้องระดับนี้นะประมาณเมตร10 <laughs> นะครับนะ ทำการเบิกแล้วครับ เบิกเพิ่มเติม จากที่แปลงยาง ที่ผมเบิกมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะฮะ ทีนี้พวกนี้เมื่อก่อนต้นยังเล็กอยู่ แต่เนี่ยก็โตขึ้นนะโอเคมาเบิกกันเลยจะเบิกนะหน้าแรกหันไปทางทิศตะวันออกนะนี่ฝั่งนี้ทิศตะวันออกนะครับนะ ความสูงนะ ถ้าตามมาตรฐานต้อง150นะครับประมาณนี้ แต่ทีนี้ครับ พวกนี้ผมจะเบิกประมาณ110นะประมาณ110นิดๆเวลาเบิกนะเราก็ ลากมาก่อนเลยครับนะ ทำการเอียงสักนิดนึงนะครับนะ ประมาณนี้ครับนะแถวบ้านผมนะประมาณครึ่งคืบ <laughs> ทีนี้นะเราก็มาร์ก อันนี้เส้นหน้าของมันนะเส้นตีลิ้น นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้อง mark เส้นหลังด้วยนะครับ mark เส้นหลังนี้ ก็เพื่อเวลาที่เรา กรีด ยางหน้าแรกนะครับนะมันสำคัญนะครับพวกเส้นพวกนี้ ส่วนเวลาเราลากเนี่ยครับนะเราต้องเล็งดีๆนะ อย่าให้เส้นมัน นะ โยเยไปไหนนะ ต้องลากให้ตรงๆนะครับนะ ทีนี้เราก็ต้องควบคุมนะครับสองเส้นเนี้ยนะครับ ให้มันขนานกัน จนกระทั่ง หมดหน้านี้นะครับ เวลาเราขึ้นหน้าใหม่มันจะมีหน้าเนี้ย จะมีเส้นเนี้ยเป็นตัวกำกับอยู่แล้วทีนี้นะครับ เวลาเรา ลาก เส้นหน้าเนี่ยครับนะ ส่วนใหญ่นะหน้ายางที่มัน ได้โยเยครับ เวลาเราลากเส้นหน้าเนี่ยก็ต้องระวังนะครับดูดีๆครับนะอย่าให้มันเอียงออกหรือว่าหุบเข้าเกินไปนะครับ ถ้าไม่นั้นยางมันจะหน้ามันจะปลิวนะครับนะ นี่คือลักษณะครับ นะหลายคนบอกเอ้ยทำไมหน้าสั้นจัง <laughs> แต่ว่าผมก็อย่างนี้ครับนะ แล้วเดี๋ยว ต้นยางเขาก็จะขยายใหญ่ออก หน้าเขาก็จะยาวขึ้นนะครับป่านนี้อีกนิดหนึ่งประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับก็ถือว่า ลากหน้าไว้เสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยมาแขวนห่วงแขวนจอกนะครับแล้วก็กรีดเอาจริงเอาจังกัน <laughs> คือจริงไอ้แปลงเนี้ยของผมเองนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องดูในเรื่องของ 3,100 อันว่าของเท่าแก่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะครับที่พี่น้องถามผมเนื่องจากพี่น้องก็เห็นอยู่แล้วว่าบ้านผมเนี่ย จะเบิกหน้ายางกันสั้นๆนะครับ หลายคนก็อาจจะถามผมว่า ระหว่างหน้าสั้นกับหน้ายาวเนี่ย อันไหนออกกว่านะครับ คืออย่างนี้ครับพี่น้องครับ เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า สมมติว่าต้นต่อต้นนะแล้วก็เจ้าต่อเจ้านะครับ หน้ายาว ย่อมที่จะ มีปริมาณน้ำยางเยอะกว่าอยู่แล้วครับ เพราะไงครับ คือการกรีดยางของเราเนี่ยเราก็คือตัดท่อน้ำยางถูกไหมครับ สมมุติว่าท่อน้ำยาง อย่างที่ผมเบิกเนี่ยประมาณครึ่งคืบ <laughs> สมมุติว่าตัดท่อน้ำยางไป500ท่อน้ำยางสมมุตินะครับ แต่พี่น้องที่เบิกหน้ายาวๆอ่ะ หน้ายาวๆก็สมมุติว่าอีกครึ่งเท่าตัวหนึ่งนะครับอีกเท่าตัวหนึ่งก็คือ 1,000 ท่อนะครับ ระหว่าง500ท่อกับ 1,000 ท่อ พี่น้องว่า อันไหนมันจะออกกว่าครับนะ แต่นั้นครับนะ คือน้ำยางเนี่ยมันก็ต้อง ที่ท่อน้ำยางมันเยอะกว่ามันก็ต้องออกกว่าอยู่แล้วนะอย่างน้อยก็นะสักนิดสักหน่อยแล้วผมว่านะ แต่ลักษณะบ้านผมที่เบิกกันหน้าสั้นๆเนี่ยครับนะ มันเป็นนะลักษณะก็เรียกว่าอะไร ก็เรียกว่าความเคยชินนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะเน้น ให้เบิกหน้ายางได้หลายปูครับนะ4 ปูขึ้นไป <laughs> ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ บางแปลงนะก็เบิกได้ถึง6 ปูครับนะ แต่บ้านผมเนี่ยกรีดยางกันอยู่ที่ประมาณ3 เช้า เว้น1นะครับ แต่หากว่าหน้าประมาณเนี้ย สบายเลยนะครับก็กรีดได้ แต่สำหรับพี่น้องที่เบิกหน้ายาวๆนะที่ทำ2 ปู นะ ถ้ากรีด3 เช้านะยางมันอาจจะโทรมได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะกรีดเช้าเว้นเช้าถูกไหมหน้ายาวๆอ่ะ แต่บ้านผมเนี่ยมันสามารถ กรีดได้ถึง3 เช้าเพราะไงครับเพราะเราไปเปรียบเทียบกันนะครับ หน้าบ้านผมหน้าประมาณเนี้ย ก็เท่ากับ ผมท่านตัด1เช้า เท่ากับพวกผมตัด2เช้าไงประมาณนี้ครับนะ เพราะว่าหน้ายางบ้านผมมันสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหน้ายางยาวๆก็ตัดเช้าเว้นเช้านะถึงจะดีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และไว้พบกันใหม่ในคลิปและ playlist ต่อไป ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ